3 กลุ่มนี้โชคดีมาก บัตรคนจนได้รับด้วยไหม จ่ายเงิน 10 มีนา 2565 คลั่งจ่ายเงินเข้าบัญชี ผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบาง สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 4 มีนาคม 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ยังคงเกาะติดการจ่ายเงินจากทางกระทรวงการคลังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินผู้สูงอายุ ผู้พิการกลุ่มเปราะบาง เด็กแรกเกิด ซึ่งในวันที่ 10 มีนาคมนี้นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดี กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเติมเงินผ่านบัญชีธนาคาร ให้ท่านและก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ วงเงินแรกนะคะ เปิดปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเงินจะเข้าในวันที่ 10 มีนาคม 2565 จากกรมบัญชีกลาง โดยจะโอนเงินแบบขั้นบันไดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ยังไม่มีการอนุมัติเพิ่มวงเงินแต่อย่างใด ส่วนกลุ่มผู้พิการนะคะพ่อแม่พี่น้องได้มีการอนุมัติจากครม.และก็แจกเงินอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 เงินผู้พิการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก็คือ 1. ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับ 1,000 บาท 2. ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับอยู่ที่ 800 บาทในวันที่ 10 มีนาคม และจะได้รับเงินเพิ่มอีก 200 บาทในวันที่ 22 มีนาคม 2565 ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งวงเงินตรงนี้นะคะ หากเอามารวมกันจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาท และกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ 3. ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่เป็นผู้พิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 800 บาท นี่คือ 2 กลุ่มที่ได้รับในวันที่ 10 มีนาคม แต่กลุ่มสุดท้ายก็จะได้รับก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะ อายุตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ที่ผู้ปกครองลงทะเบียนไว้แล้ว และก็ได้รับสิทธิ์ผ่านบัญชีธนาคารของผู้ปกครอง กลุ่มนี้จะได้รับอยู่ที่ 600 บาท โดยจะมีการโอนเงินในวันที่ 10 มีนาคมนี้ และหลายท่านที่ติดตามในส่วนของการปรับเงินเพิ่มของผู้สูงอายุนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ เดี๋ยวทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารในเรื่องนี้ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกทีค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ